โดนชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ถล่มหนัก ก้องห้วยไร่ถอดกางเกงกลางเวทีคอนเสิร์ต หลังแฟนคลับขอประมูลกางเกงเป็นจำนวนเงินครึ่งแสน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งมากความสามารถสุดๆสำหรับก้องห้วยไร่ ที่เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเจ้าตัวก็มักจะได้ของแปลกๆจากแฟนคลับอยู่ตลอด และล่าสุดที่เป็นกระแสบนโลกโซเชียล เมื่อก้องได้ถอดกางเกงกลางเวทีคอนเสิร์ต หลังแฟนคลับขอประมูลกางเกงที่สวมใส่เป็นจำนวนเงินครึ่งแสน บอกเลยว่างานนี้ทำเอาทุกคนอึ้งกันทั้งบาง ภาพสุดอึ้ง ก้องห้วยไร่ถอดกางเกงกลางเวที ซึ่งก้องก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่เจ้าตัวถอดกางเกงกลางเวที ลงบนใน Facebook ส่วนตัวหลังแฟนๆขอ CF ด้วยราคาครึ่งแสน พร้อมกับระบุแคปชั่นไว้ว่า เมื่อแฟนเพลงขอประมูลกางเกง 50,000 บาทตูจะเก็บไว้เพื่อเอาไปเลยน้องภาพที่ท่านเห็นคือกล้ามขานะครับ ผมเป็นคนที่แข็งแรงมากอย่ามองเป็นอย่างอื่น ท่ามกลางความอึ้งของแฟนๆที่ได้เห็นโพสต์ ต่างเข้าไปถล่มไลค์และแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ถูกคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุดไม่วายเป็นกระแสดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตหลายคนไม่เห็นด้วย ได้แสดงความคิดเห็น และคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย อาทิ ความน่ารักดีอยู่แล้วอันนี้มันน่าเกลียดค่ะ ถอดแบบดีๆก็ได้มาทำแบบนี้เพื่อ ระหว่างทำตัวติดดินกับทำตัวทุเรศมีเส้นบางๆกั้นอยู่ วัฒนธรรมไทยหมดกันเป็นนักร้องเป็นศิลปินควรเป็นแบบอย่างนะคะ อันนี้มันก็เถื่อนๆไป อาชีพนี้เป็นอาชีพที่สร้างความสุขให้กับประชาชน ควรเอาให้พอดีพองามค่ะ เอาพอดีพอดีกำลังมีเสน่ห์ เยอะเกินแล้วดูเหมือนจะเป็นเสเอกยศไปนะ นับวันยิ่งเลอะเทอะ ดูความเหมาะสมด้วยค่ะ สังคมสมัยนี้